ขอสวัสดีทุกท่าน และเชิญรับฟังธรรมเรื่อง ทุกข์เพราะเหงา ทุกข์เพราะรัก ทุกข์เพราะเหงาและว้าเหว เคยมีผู้ต้องการคำปรึกษา โดยเขามีปัญหาว่า เขาเคยอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน มีเพื่อนฝูงมาก และมักไปวัดด้วยกัน เพราะมีวัดให้ไปหลายแห่ง แต่ต่อมามีเหตุจำเป็นต้องย้ายที่อยู่ข้ามจังหวัด แต่ที่ใหม่ไม่มีวัดให้ไป ไม่มีเพื่อน ส่วนสามีก็ไปทำงานต่างจังหวัด หรือลูกก็ไปเรียนหนังสือ เธอผู้นี้จึงรู้สึกเหงา ว้าเหว สับสนมาก คิดไม่ตก ยิ่งคิด ยิ่งทุกข์ ถึงขั้นคิดว่า อยากซื้อรถสักคันเพื่อจะขับไปวัด หรือไม่ก็คิดอยากย้ายไปอยู่กรุงเทพ เพราะที่นั่นพอจะมีเพื่อนบ้าง กรณีนี้ได้รับคำแนะนำดังนี้ กรณีนี้ เธอควรเอาหลักธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปรับปรุงชีวิตของตัวเอง ความจริง ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พบเจอ ในปัจจุบันก็ไม่รุนแรง เป็นปัญหาธรรมดาที่เพื่อนร่วมโลกก็มีประสบการณ์อยู่ เมื่อเราระลึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่า ปัญหาเกิดที่ไหน ก็อย่าหนี อย่าถอย ให้สู้ที่นั่น แก้ปัญหาที่นั่นก่อน โดยเอาหลักธรรมะมาต่อสู้ แก้ไข คลี่คลายปัญหา การย้ายบ้าน หรือการซื้อรถไปที่วัด ก็สามารถทำได้ แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเลือกทางนั้น สิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เราทุกข์ก็จริงอยู่ แต่ก็อย่ารีบร้อนแก้ไขปัจจัยภายนอก หมายถึงการย้ายบ้าน หรือการซื้อรถ อันนั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาตรงจุด ถ้าเราเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ ปัญหาส่วนน้อยก็หมดไป แต่ปัญหามากๆ อาจจะตามมาอีก ปกติก็เป็นอย่างนั้น แนะนำให้อยู่ที่อยู่ปัจจุบันนี้ไว้ก่อน ทุกที่เกิดขึ้นก็มีเหตุปัจจัย คือทุกข์เพราะไม่มีเพื่อน ไม่มีวัดจะไป อันนี้เป็นปัจจัย เหตุก็อยู่ที่ใจเรา ใจเราไม่มีกำลัง ใจร้อน อันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความดับทุกข์ก็มีอยู่ วิธีดับทุกข์ก็มีอยู่ เราต้องค่อยๆศึกษา เอาอริยสัจสี่เป็นที่พึ่งของเรา น้อมมาดูใจ ใจก็เป็นทุกข์ เหตุที่เกิดทุกข์ก็อยู่ที่ใจ ความดับทุกข์ก็อยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอก ไม่ได้อยู่ที่เพื่อน ไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่บ้านใหม่ ไม่ได้อยู่ที่รถใหม่ ถ้าเราพิจารณาตามหลักทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทั้งหมดก็อยู่ที่ใจ การที่เราเหงา ไม่มีเพื่อน เป็นปัจจัยทำให้เราทุกข์ ส่วนการย้ายบ้าน การซื้อรถ เป็นการเปลี่ยนปัจจัย ไม่ใช่การแก้ตรงจุด พระพุทธองค์เน้นให้แก้เหตุ แล้วทุกข์ก็ดับได้ ฉะนั้น ให้ตั้งสติพิจารณาอริยสัจสี่ แม้ภายในสิ่งแวดล้อมทุกอย่างในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ถ้าจิตเราน้อมเข้าสู่ธรรมะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดไปได้ เราก็จะหาความสุขและความสงบได้ เราต้องเชื่อมั่น ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ภาวนาเปลี่ยนจิตใจของเรา พัฒนาทำใจของเราให้ดีขึ้น อันนี้จึงจะเป็นการแก้ปัญหาตรงจุด อดีตที่ล่วงไปแล้ว ไม่ต้องคำนึงถึง อนาคตที่ยังไม่มา ก็ไม่ต้องห่วง พยายามปล่อยวางอดีต อนาคต เอาปัจจุบันเป็นสำคัญ ทำปัจจุบันให้ดี พยายามทำปัจจุบันเดี๋ยวนี้ให้ดี อดีต อนาคต ปล่อยวาง คิดอดีต คิดอนาคตเท่าไรก็แก้ปัญหาไม่ได้ คิดเท่าไรก็ไม่ช่วยแม้แต่นิดเดียว ยิ่งคิด ยิ่งทำให้ปัญหามากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงพยายามคิดน้อยๆ อย่าคิดอดีต อนาคต พยายามตัดอดีต อนาคต ออกจากจิตใจ สิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ตั้งใจทำให้ดี ทำความรู้สึกตัวในอิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง นอน ทำอยู่กับบ้าน ทำคนเดียว การไม่มีเพื่อน เป็นโอกาสที่เราจะได้ตั้งใจปฏิบัติกับตัวเอง อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติได้เหมือนกับไปปฏิบัติที่วัด ไม่ต้องไปวัดก็ได้ การอยู่บ้านคนเดียว เราก็จะมีโอกาสปฏิบัติ ภาวนา ดูจิต ดูใจของเราได้เต็มที่ ต่อไปนี้เป็นข้อวัดสำหรับการปฏิบัติที่บ้าน ข้อวัดเพื่อปฏิบัติที่บ้านคือ หนึ่ง ให้สวดมนต์ ทำวัด วันละสามเวลา เช้า กลางวัน เย็น ครั้งละหนึ่งหรือสองชั่วโมง เช่นตอนเช้า ก่อนทำอาหาร ก่อนดูแลลูก ให้ทำวัดเช้าครึ่งชั่วโมง ทำวัดเสร็จแล้ว เดินจงกรมครึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง เมื่อเคยชินแล้วก็ขยายเวลาไปตามสะดวก พอตอนบ่ายโมงก็ทำอีกครั้งหนึ่ง และพอก่อนนอน ก็ทำอีกครั้งหนึ่ง ทำวันละสามเวลา สอง พยายามฟังเทศนาทุกๆวัน วันละหนึ่งครั้ง อาจจะใช้เวลาก่อนไปรับลูกก็ได้ ฟังธรรมะที่ชอบ ฟังซ้ำๆก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนมาก แต่ให้ฟังทุกวันเป็นกิจวัตร สาม ให้อ่านหนังสือธรรมะ อ่านซ้ำๆทุกๆวัน อ่านออกเสียงดังๆก็ได้ เขียนด้วยก็ได้ เขียนซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น อาจจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ เป็นไปได้มาก แล้วก็จะมีความสุขใจมาก ถึงจะคนเดียวก็ตาม แต่ให้พยายามระวังความรู้สึกนึกคิด เพ่งพิจารณาว่าความรู้สึก ความนึกคิดของเราไม่แน่นอน อย่าเชื่อความคิด อย่าเชื่อความรู้สึก มองเห็นความรู้สึกเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นเรื่องที่เราปรุงเอง คิดเอง ไม่มีอะไรหรอก เมื่อเราเห็นความรู้สึกนึกคิดเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จิตเป็นศีล เป็นสมาธิ เกิดมีเมตตาจิตแล้ว อยู่คนเดียวก็เกิดปีติ เกิดสุขได้ พระท่านปฏิบัติอยู่ในป่าองค์เดียว เมื่อจิตมีเมตตาแล้ว ก็มีความสุขตลอด เมื่อใจเรามีเมตตา เราก็ไม่เหงา ไม่เรียกร้องความสนใจ ความรักจากผู้อื่น เพราะใจเรามีเมตตาแล้ว ใจเราหนักแน่นแล้ว ใจเรามีกำลังแล้ว เราเป็นคนที่โชคดีมากที่มีโอกาสได้อยู่คนเดียว ได้ปฏิบัติ คนอื่นหลายคนมีปัญหาปฏิบัติไม่ได้ เพราะไม่มีโอกาสอยู่คนเดียว ทุกข์เพราะคนรักหนีจากไป สามีภรรยาคู่หนึ่งรักใคร่กันดี แต่พอประสบปัญหาเศรษฐกิจไม่ดี ก็เริ่มมีปากเสียงกัน และมากขึ้น มากขึ้น จนภรรยาทนไม่ได้ ขอกลับไปอยู่กับแม่ ต่อมาเมื่อสามีได้คิด สำนึก และรู้ตัวว่าตัวเองก็ผิดมาก เพราะใช้อารมณ์และบ่นมากไป จึงไปเจรจาขอให้ภรรยากลับบ้าน แต่ภรรยาไม่ยินยอม คงพูดถึงเรื่องเก่าๆ ด้วยความเจ็บใจ สามีก็เป็นทุกข์เพราะทั้งห่วงและห่วงภรรยา จึงมีการปรับทุกข์ จึงได้มีการแนะนำสั่งสอนว่า ตัวสามีคงจะรู้สึกเป็นทุกข์ และคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคร้ายมากคนเดียวในโลก แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่คุณสามีกำลังประสบอยู่ ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกชีวิต ไม่มากก็น้อย ไม่ปัจจุบันก็ในอนาคต ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ความรู้สึกผิดหวัง ไม่สมปรารถนา เสื่อมลาภ ทุกข์ เป็นโลกธรรมฝ่ายที่ให้โทษ แต่ทุกคนก็ล้วนต้องประสบ ถ้าเราศึกษาพุทธประวัติ จะพบว่าแม้แต่พระพุทธองค์เองก็ประสบเหมือนกัน เมื่อครั้งพระพุทธองค์เสด็จหนีออกจากวังไปบวช เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ เพื่อช่วยตนเองและผู้อื่นนั้น และแม้ว่าเป็นเจตนาที่ดีก็ตาม แต่เมื่อดูความรู้สึกของพระบิดา พระมเหสี พระโอรส และพระญาติของพระองค์ ก็คงมีความรู้สึกเหมือนคุณสามีในปัจจุบันนี้เช่นกัน นอกจากนั้น ลูกศิษย์ของพระองค์เอง คือพระเทวทัต ก็ได้พยายามฆ่าพระองค์อยู่หลายครั้ง และมีช่วงหนึ่ง พระราชาผู้ซึ่งเป็นโยมอุปถากของพระพุทธองค์ มีเหตุให้ต้องยกกองทัพไปฆ่าพระญาติของพระองค์ทั้งหมด พระพุทธองค์ได้ทรงห้ามถึงสามครั้ง จนถึงครั้งที่สี่ พระองค์ทรงพิจารณาแล้วว่าเป็นกรรม ไม่สามารถห้ามได้ เป็นเหตุให้ราชวงศ์ศากยะถูกฆ่าหมด พระพุทธองค์หมดสิ้นพระญาติตั้งแต่บัดนั้น และครั้งหนึ่ง พระองค์เสื่อมเอกลาภถึงขนาดที่ทั้งพระองค์ และหมู่ภิกษุต้องฉันอาหารที่ใช้เลี้ยงม้า ตลอดทั้งพรรษา ในบางพรรษา ลูกศิษย์ของพระพุทธองค์มีเรื่องขัดแย้งถึงแตกสามัคคีกัน พระองค์ทรงห้ามอย่างไรก็ไม่เชื่อฟัง พระองค์จึงเสด็จหนีไปจำพรรษาอยู่ในป่าตามลำพัง อีกครั้งหนึ่งที่โลกธรรมฝ่ายที่เป็นโทษเกิดแก่พระพุทธเจ้า คือเมื่อพระองค์ถูกชาวเมืองนินทาว่าร้าย เพราะถูกนักบวชนอกศาสนาใส่ความว่า พระองค์ทำให้อุบาสิกาตั้งท้อง ให้น้อมพิจารณาดู แม้แต่พระพุทธองค์ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาบุรุษของโลก ชีวิตของพระองค์ก็ไม่ราบรื่นเช่นกัน พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสสอนว่า ชีวิตเป็นทุกข์ ทุกสัจจะได้แก่ หนึ่ง ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นทุกข์ สอง ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่ชอบใจ ก็เป็นทุกข์ สาม ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก ที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ สี่ ความผิดหวัง ไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ ก็เป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความจริงของชีวิต เราจึงควรยอมรับความจริงเหล่านี้ ไม่มีชาวโลกคนใดจะหนีพ้นได้ ปัญหาที่มีกับภรรยานั้น ถ้าพูดถึงความถูกผิดแล้ว ต่างก็ผิดเหมือนกัน ถูกผิดเท่ากัน ดังนี้ ต่างคนควรหาข้อเสียของตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นความพอดีกับการกระทำที่แต่ละคนได้ทำมา ถ้าผิดฝ่ายเดียว ปัญหาคงไม่เกิด เหมือนกับตบมือข้างเดียว เสียงย่อมไม่ดัง ดังนั้นสิ่งที่ควรปฏิบัติคือ ประการที่หนึ่ง ทำความรู้สึกปล่อยวาง เพื่อให้ใจสงบ ประการที่สอง เจริญเมตตา พยายามส่งกระแสใจที่เป็นความปรารถนาดี เป็นความรักที่บริสุทธิ์ให้แก่ภรรยา อาจใช้วิธีนึกเห็นมโนภาพ เห็นหน้าเห็นตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนกับใคร ก็ขอให้เขามีความสุข ให้พยายามเจริญเมตตา คิดดี พูดดี ทำดี ทั้งแก่ตัวเราเอง และแก่ภรรยา ผลก็คือตัวเราก็จะเกิดความสุขด้วย ประการที่สาม ถ้าพูดในระยะยาวถึงเรื่องภพชาติแล้ว คุณสามีและภรรยา คงเคยผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ จึงเป็นเหตุให้ชาตินี้ได้เป็นสามีภรรยากัน และต่อไปในชาติหน้าก็อาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอีก ถ้าไม่แก้ปัญหาให้เกิดความเข้าใจกัน ไม่ได้ให้อภัย และอโหสิกรรมให้แก่กันในชาตินี้ ชาตินี้เป็นอยู่อย่างไร ชาติหน้าก็จะเป็นเหมือนกับที่เป็นอยู่ในชาตินี้เช่นกัน ใครได้เปรียบในชาตินี้ ชาติหน้าก็จะเสียเปรียบ ใครเสียเปรียบในชาตินี้ ชาติหน้าก็จะได้เปรียบ เรื่องกรรมก็เป็นเช่นนี้ ใครฆ่าเราในชาตินี้ ชาติหน้าเราก็ฆ่าเขา ถ้าชาตินี้เขาทอดทิ้งเรา ชาติหน้าเราก็ทอดทิ้งเขา ถ้าชาตินี้ใครนอกใจเรา ชาติหน้าเขาก็จะถูกนอกใจเช่นกัน เรื่องที่ประสบอยู่ในขณะนี้ ชาติก่อนคุณสามีอาจเป็นฝ่ายทำเขาก่อนก็เป็นได้ ดังนั้น ถ้าเรามองจากทั้งสองฝ่ายในระยะยาวแล้ว ต่างคนจึงต่างเป็นผู้ผิด เหมือนไก่กับไข่ ซึ่งไม่มีเงื่อนงำว่าอะไรเกิดก่อนกัน ในเรื่องนี้ก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครผิดก่อนกัน เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว พิจารณาดูจะเห็นว่า สิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะถ้ายังอยู่ในสภาพนี้ ชาติต่อต่อไปก็จะเป็นเช่นนี้เรื่อยไป ทำให้ต้องทุกข์ต่อไปหลายภพหลายชาติ ผู้ที่ไม่ประมาทจึงควรแก้ปัญหาในชาตินี้ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ คือคิดแก้ปัญหาที่ตัวเราก่อน แก้ที่ใจเรา สิ่งที่ควรปฏิบัติคือ หนึ่ง ยอมรับความจริงดังกล่าว สอง ปล่อยวางอดีต ให้เหมือนกับไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สาม ให้อภัย เจริญเมตตา ไม่ถือโกรธ ไม่อาฆาต พยาบาทเขา สี่ ทำใจเราให้สงบ เมื่อทำได้เช่นนี้จริงๆ เราจะอยู่ด้วยกันในชาตินี้ก็ดี ชาติหน้าก็ดี ก็อยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขได้ การคืนดีกันในชาตินี้จะได้หรือไม่ ไม่ควรถือว่าสำคัญ ขอให้เรามีจิตใจที่จะคืนดีแก่เขาอยู่ในตัวเราก่อน ปฏิบัติตนเป็นคนดี คิดดี พูดดี ทำดี จนเขารู้จัก เข้าใจ และเห็นใจเรา และควรจะปฏิบัติให้มีการอโหสิกรรมแก่เขา ซึ่งก็เหมือนช่วยตัวเองด้วย อย่างน้อยเราก็จะมีชีวิตที่เป็นสุขได้ ในเรื่องภรรยาและลูกก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนัก ขณะนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาหนีจากเราไป แต่ถ้าลองเปลี่ยนความคิดดู พลิกนิดเดียว ลองคิดว่าเราจะหนีจากเขาบ้าง เช่นอาจลองมาบวชดูชั่วคราว หรือจะบวชตลอดไปก็ได้ ถ้ามีความสุข เพราะความสุขความสบายจากการอยู่คนเดียวก็มีเหมือนกัน อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า การไม่มีภรรยาเป็นลาภอันประเสริฐ ถึงจะอยู่คนเดียวก็พยายามอยู่ให้มีความสุข เขาจะกลับมาก็ได้ ไม่กลับมาก็ได้ สุดท้ายนี้ขอให้พิจารณาให้ดีๆ ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักพุทธธรรม สมเหตุ สมผล และขอให้บรรเทาทุกข์ พ้นทุกข์โดยเร็ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนเพิ่มเติมเกี่ยวกับความทุกข์ เราเคยทุกข์แทบจะตายไหม ถ้าทุกข์หรือหดหู่ ให้รู้อยู่ว่าทุกข์หรือหดหู่ ไม่ต้องปรุงแต่ง ให้อดทน เพ่งความทุกข์ ความหดหู่ใจอยู่อย่างนั้น ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ประคับประคองจิต ไม่ให้เอียงไปทางซ้าย ไม่ให้เอียงไปทางขวา ทำใจให้เป็นกลางกลาง กำหนดรู้อยู่อย่างนั้น นั่งก็รู้ เดินก็รู้ กำหนดไป กำหนดไป ก็จะรู้ชัดขึ้น จะเห็นเป็นความว่าง เห็นว่าความทุกข์ก็ดี ความหดหู่ก็ดี เป็นสักแต่ว่าความรู้สึกเท่านั้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงอุปาทานเท่านั้น อุปาทานว่าเราหดหู่ อุปาทานว่าเราทุกข์นั่นเอง จริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงได้ และจะเปลี่ยนไปเองเมื่อมีอารมณ์ใหม่เข้ามาแทนที่ เพราะมันเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เราทุกข์ เราหดหู่ เพราะอุปาทาน ความยึดมั่นนั่นเอง อาศัยความอดทน อดกลั้น ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิปัสสนา เพ่งพิจารณาความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน แล้วความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกหดหู่ใจ ก็จะเปลี่ยนไปเอง เพราะสัพเพ ธัมมา อนัตตา ธรรมทั้งปวง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แล้วเราจะรู้ชัดขึ้น ชัดขึ้น ความหดหู่ เป็นอาคันตุกะ เขามาเยี่ยมเฉยๆแล้วก็ไป ไปแล้วก็มาใหม่ ถ้าเราหยุด วางเฉย เขาก็อยู่ไม่ได้ อย่าเพลิดเพลินกับการตามอารมณ์ แขกมาหา จะไล่เขาไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะโกรธเอา ต้อนรับก็ไม่ได้ เขาจะอยู่เลย เราจึงต้องเฉยเสีย เขาก็จะไปเอง เพราะเขาเป็นอาคันตุกะ ไม่ใช่ผู้อยู่ประจำ ถ้าเขามาก็รู้ว่าเขามา แล้วกำหนดรู้ แล้วก็เฉย ทำใจให้เป็นอุเบกขา ทำใจให้เป็นกลางกลาง ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่ตกใจ ไม่กลัว ไม่รังเกียจ เอาก็ไม่ใช่ ไม่เอาก็ไม่ใช่ กำหนดรู้ไปเรื่อยๆ จุดหมายคือความไม่มีทุกข์ และจิตที่สงบ สะอาด สว่าง ให้เอาทุกข์เป็นอาจารย์ อย่ารังเกียจทุกข์ อย่าหนีทุกข์ อย่ากลัวทุกข์ ทุกข์นั่นแหละ เตือนเราไม่ให้ประมาท ให้เกิดปัญญา ให้รู้ ให้เห็นตามความเป็นจริง ให้เห็นสัจธรรม ยิ่งทุกข์มากยิ่งดี เมื่อผ่านไปได้ ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวอะไร ต้องอดทนต่อสู้ ด้วยจิตใจที่กล้าหาญ ทุกข์ที่ไหน กำหนดดูที่นั่น ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ ต้องตามรู้ ตามศึกษา ค้นหาดูทุกข์ ดูดูไปก็จะพบตัณหา อุปาทาน ตัณหา อุปาทาน นี่แหละทำให้เป็นทุกข์ ตัณหา อุปาทาน นี่แหละปิดบังไม่ให้เห็นทุกข์ เป็นทุกข์ แต่ไม่เห็นทุกข์ เราจึงต้องทำจิตใจให้เข้มแข็ง มุ่งหน้าเข้าไป ลองพิสูจน์ดูจึงจะเห็นทุกข์ เมื่อเห็นแล้วก็จะรู้แจ้ง เกิดญาณทัศนะ ทั้งรู้ ทั้งเห็น ตามความเป็นจริงว่า ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรดับ สัพเพธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่น ถือมั่น สัพเพธัมมา อนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เมื่อวางเฉยได้ วางทุกข์ได้ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ทุกข์ก็จะไม่มี หรือมี ก็เหมือนไม่มี อย่าคิดว่าเราทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่อยู่ในเรา เราไม่ใช่อยู่ในทุกข์ ทุกข์เขาก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เรามีหน้าที่เพียงกำหนดรู้ทุกข์ที่เกิดขึ้น กำหนดรู้ทุกข์ที่ตั้งอยู่ กำหนดรู้ทุกข์ที่ดับไป ทำอย่างนี้เราก็สามารถรับทุกข์ได้ ทุกข์แค่ไหนก็รับได้ ต้องอดทน คนมีปัญญา ทนทุกข์ได้ ถ้าเรายังเป็นทุกข์ ก็ยังใช้ไม่ได้ ยังผิดอยู่ ให้พิจารณาอริยสัจสี่อยู่เสมอ ถ้าเรายังเป็นทุกข์ แสดงว่าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิ เวลาทุกข์เกิดขึ้น ให้ดูเข้าข้างใน ดูจิต อย่าไปดูข้างนอก อย่าไปโทษคนโน้น คนนี้ ให้ดูกายกับใจของเรา ดูให้เห็นว่าตัณหา อุปาทานนี้เอง เป็นตัวต้นเหตุให้ทุกข์เกิด เป็นมาร เป็นศัตรูที่ร้ายแรงที่สุด ให้มีขันติ อดทนสู้อารมณ์นั้นๆ ตามรู้อารมณ์นั้นๆ รู้แล้วก็ไม่หวั่นไหว ไม่เดือดร้อน เป็นทุกข์ รู้แล้วไม่หลง ไม่ติด มีแต่ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่เอง ไม่ต้องไปหาที่ไหน แม้จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันก็ยอม ต้องเอาชนะให้ได้ อาศัยศีล สมาธิ ปัญญา เป็นอาวุธ ดูให้เห็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ ความไม่แน่นอน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ขออนุโมทนาบุญจากการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปเทอญ กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมัง คลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาล เป็นมงคลอันสูงสุด